สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พบกับชมพู่ในช่อง HOPEFUL นะคะ วันนี้เราก็จะมารีวิวก้านน้ำหอมระเหยนะคะ ของ MINISO ผู้ขอเกริ่นก่อนว่า ก่อนที่จะมารีวิวนี้คือผู้ได้ไปจับของขวัญใช่ไหมคะ ซึ่งได้มาเป็น 2 ตัวนะคะ เดี๋ยวผู้จะแปะคลิปไว้ให้ดูนิดนึงนะคะ บรรยากาศในการจับของขวัญว่าผู้ได้ตัวนี้มาจากใครนะคะ นี่เป็น 2 ตัวน่ารักมากเลยนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะมีจัดจำหน่ายอยู่ใน MINISO นะคะเขาเป็นก้านน้ำหอมระเหยนะคะ ซึ่ง 2 กลิ่นนี้คือเป็น Lime Blossom Vanilla นะคะ แล้วก็มี Moroccan Rose and Fig นะคะ ซึ่งเขาจะมีตัว test ตรงนี้กลิ่นนะคะ ตัวนี้ เราสามารถ test กลิ่นตรงนี้ได้เลย เดี๋ยวผู้จะมา test กลิ่นข้างนอกตรงนี้ให้ดูก่อนนะคะ ว่ากลิ่นเขาเป็นยังไง หอมแบบธรรมชาติเขียวๆเย็นๆ รู้สึกแบบ อบอุ่น แล้วก็ มีความสดชื่นนิดนึงนะคะ ส่วน Lime Blossom Vanilla นะคะ จะออกเดี๋ยวขอดมกลิ่นก่อนนะคะ
เตียง
จะออกแบบวานิลานั่นแหละเหมือนน้ำหอมกลิ่นแบบวานิลาผู้หญิงน่ารักน่ารัก อบอุ่นแล้วก็ ลูกคุณหนูนิดนึงนะคะ กลิ่นนี้ ปริมาณนะคะ 100 ml เลขจดแจ้งแล้วก็ expire นะคะ ชัดเจนเนาะราคาอยู่ที่ 259 บาทค่ะ จริงๆ เขาจะมีประมาณ 5 กลิ่นให้เลือกเลยนะคะ เพื่อนๆ สามารถไปเลือกที่ช็อปเขาได้หรือว่าในแอป Shopee หรือว่าเพจ Official ของเขาเลยนะคะ ก็จะมีจัดจำหน่ายอยู่นะคะ ซึ่งจะมีรายละเอียดแล้วก็กลิ่นให้เลือกนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะเขาจะมีการส่งกลิ่นหอมนะคะ ไม่ฉุนช่วยให้สำหรับแบบผ่อนคลายนะคะ ใช้สำหรับเพื่อเพิ่มความสดชื่นในระหว่างวันปรับอากาศสามารถที่จะแบบ ไว้ตามจุดของบ้านเช่นเนี่ยห้องรับแขกห้องนอน หรือแม้กระทั่งห้องน้ำก็ตามนะคะทำให้บรรยากาศในบ้านเนี่ยสดชื่นมากยิ่งขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูแพคเกจจิ้งข้างในกันนะคะ ซึ่งวิธีการใช้งานเขาบอกว่าให้นำก้านข้างในเนี่ยมาเสียบไว้ในขวดบรรจุภัณฑ์นะคะ เพื่อควบคุมความหอมนะคะ ถ้าอยากจะให้แบบหอมนานๆหอมมากๆ ก็จะไว้ในที่แบบไม่โล่งเกินไป ไม่กว้างเกินไปไว้ในที่แบบห้องนอนห้องนั่งเล่นนะคะ สามารถที่จะส่งกลิ่นหอมเนี่ยได้นานขึ้นนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าห้องกว้างเกินไป มันจะทำให้กลิ่นฟุ้งกระจายเกินไปนะคะ ข้อควรระวังของเขานะคะ ห้ามนำสินค้านะคะ ไว้ใกล้เปลวไฟนะคะ หรือเด็กเล็กสัมผัสนะคะ และก็ ระวังนะคะ พยายามอย่าให้สินค้าเนี่ยเข้าดวงตานะคะ หากเข้าดวงตาให้รีบล้างออกด้วยน้ำเปล่า หรือน้ำสะอาดทันที หรือถ้าเกิดการระคายเคืองต่อดวงตาเนี่ยให้ไปพบแพทย์นะคะ การใช้งานนะคะ ควรอยู่ภายใต้การควบคุมของผู้ใหญ่ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแกะกันเลยค่ะ เดี๋ยวผู้จะเป็นแกะเป็นกลิ่นนี้ก่อนนะคะ เป็นกลิ่น Moroccan Rose and Fig นะคะ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันเลย จะมีก้านน้ำหอมมาด้วยนะ มีทั้งหมด 6 ก้านค่ะ นี่แล้วก็จะเป็นขวดแบบนี้ คือแบบจึ้งนะ แพคเกจจิ้งคือหรูหราหมาเห่ามาก ชอบความไล่สีเนาะ ขวดเขาจะเป็นเหมือนขวดกระเบื้อง แต่มีความหนาอยู่นะคะ นี่ แล้วก็เดี๋ยวเราจะทำการเปิดจุดตรงนี้เพื่อใส่ก้านน้ำหอมเข้าไปเนาะ นี่ต้องให้พี่สาวช่วยแกะนะคะ เพราะว่าเขาค่อนข้างแข็งนิดนึง ผู้เอาไม่อยู่ค่ะ โอ เค เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะใส่ หอมหอมแบบผู้ดี กลิ่นแบบ fresh สดชื่นอะ เดี๋ยวนี้เราจะใส่ไป3 ก้านนะคะ
ก็มี 6ก้าน
ยิ่งใส่เยอะอะมันจะยิ่งหอม มันจะยิ่งฟุ้ง แต่เราจะใส่ทีละ3ก้านก่อน หน้าตาก็จะประมาณนี้ คืออันเนี้ยสามารถที่จะเป็นไอเดียเนาะไปจับของขวัญวันเกิด หรือเป็นของขวัญขึ้นบ้านใหม่ได้เลยค่ะ หรือแม้กระทั่งแบบเป็นของฝากตามเทศกาลต่างๆ และราคาน่ารักแพคเกจจิ้งคือหรูหราหมาเห่า ผู้เชื่อว่า มันคุ้มค่ากับราคาที่ได้มา รีวิวกลิ่นเหรอ ก็มีความสดชื่น มีความ fresh มีความแบบรู้สึกแบบผ่อนคลาย relax โอเคนะคะ วันนี้ผู้ก็มารีวิวกลิ่นนี้ก่อนนะคะ อีกกลิ่นหนึ่งเราจะขอเก็บไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวไว้ตัวนี้หมดแล้ว เดี๋ยวเราจะมาให้ดูน้องข้างในกันนะคะสำหรับโดยรวมนะคะ ควรตามนะคะ เพราะว่าคุ้มค่าในเรื่องของแพคเกจจิ้งกลิ่น แล้วก็ราคาคือคุ้มค่ากับการที่เราจะเอามาประดับไว้ในห้องนั่งเล่น โชว์ความหรูหราหมาเห่า หรือแม้กระทั่งของฝากต่างๆนะคะ สำหรับการรีวิวกลิ่นวันนี้นะคะ ก็จบกันเพียงเท่านี้นะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะว่าคลิปหน้าผู้จะทำเป็นคลิปอะไรต่อไปนะคะ ฝากกดติดตามในช่อง HOPEFUL ค่ะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย